เอส กันตพงศ์รับแยกกันอยู่กับภรรยา หวั่นลูกเครียดฝังใจเห็นตอนป่วย ย้ายไปอยู่บ้านแม่ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล คิดถึงลูกไม่ได้เจอนาน เอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ พระเอกหนุ่มชื่อดังที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต หลังจากต้องเข้ารักษาตัวด้วยอาการป่วยร้ายแรงด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทำให้เขาล้มหมดสติและหยุดหายใจนานถึง สี่สิบ นาที แม้ว่าเขาจะได้รับการช่วยเหลือและรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่เขาต้องรักษาตัวนานหลายเดือนก่อนจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ยังมีผลกระทบทางร่างกายที่ต้องรับมืออยู่ โดยเฉพาะการที่ความทรงจำบางส่วนหายไป และต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัย เมื่อกลับมาทำงานได้ไม่นาน เอสต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เนื่องจากมีอาการหัวใจเต้นเร็วผิดปกติถึง สองร้อย กว่าครั้งต่อนาที ขณะกำลังเล่นแบดมินตันกับเพื่อนสนิท เหตุการณ์นี้ทำให้เครื่องกระตุ้นหัวใจที่ติดตั้งไว้ตั้งแต่การรักษาครั้งก่อนทำงานเป็นครั้งแรก ส่งแรงกระตุกหัวใจจนเจ้าตัวรู้สึกเจ็บหนักและแทบล้มลง ด้วยอาการที่รุนแรงนี้ เอสจึงต้องรีบเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในทันที หลังออกจากโรงพยาบาล เอสได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน โดยเปิดเผยถึงเหตุผลที่ตัดสินใจย้ายไปพัก ที่บ้านคุณแม่แทนที่จะกลับบ้านไปหาภรรยาและลูกสาว เขาเล่าว่าไม่ต้องการให้ลูกสาววัยสามขวบของเขาเห็นอาการป่วยของเขา และเกิดความทรงจำที่ไม่ดีหรือความเครียดที่อาจฝังใจเด็กโดยไม่รู้ตัว เขาลูกยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่อยากให้ลูกเห็นภาพที่ไม่ดีเขายังเล็กมาก และบางอย่างที่เขาเห็นมันจะฝังใจโดยที่เขาไม่รู้ตัว เด็กวัยสามขวบยังไม่สามารถประมวลผลเหตุการณ์ได้ดีนัก ผมจึงตัดสินใจพักที่บ้านแม่เพื่อป้องกันสิ่งที่อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจลูก เอสกล่าว แม้ว่าเขาจะไม่ได้เจอลูกสาวมานาน แต่เขายังติดต่อพูดคุยกับภรรยาอยู่เสมอผ่านแชท และพยายามหาเวลาที่เหมาะสมในการเจอกัน แต่ด้วยตารางงานของภรรยาที่ค่อนข้างแน่น จึงทำให้ไม่ค่อยมีเวลาว่างตรงกันมากนัก เอสกล่าวอย่างสิ้นใจว่า ผมคิดถึงลูกมาก ยังถามภรรยาอยู่เสมอว่ามีโอกาสเมื่อไหร่จะนัดเจอกัน แต่ช่วงนี้ยังไม่ว่างตรงกัน ผมเองก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล คงต้องรอให้ร่างกายฟื้นฟูเต็มที่ก่อน เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับภรรยา เอสยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โต เป็นเพียงแค่การแยกกันอยู่ชั่วคราว เนื่องจากสถานการณ์สุขภาพของเขา และการที่ภรรยาต้องทำงานหนักในช่วงนี้ เอสยังเผยว่าตนไม่ค่อยได้ใช้โซเชียลมีเดียหรืออินสตาแกรมเลยในช่วงที่ป่วย ทำให้ไม่ทราบถึงสิ่งที่ภรรยาโพสต์ แต่ยืนยันว่าทุกอย่างยังคงปกติ ผมเป็นคนไม่ชอบเล่นโซเชียลอยู่แล้ว ยิ่งช่วงป่วยก็ไม่ได้เล่นเลย เขาจำรหัสผ่านไม่ได้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม เอสยังคงหวังว่าในอนาคตเมื่อร่างกายฟื้นฟูสมบูรณ์ เขาจะสามารถกลับมาอยู่กับครอบครัวได้ตามเดิม เขากล่าวด้วยความหวังว่า ถ้าหายดีแล้วก็อาจจะกลับไปอยู่กับภรรยาและลูกเหมือนเดิม ตอนนี้ก็แค่รอเวลาที่เหมาะสม ถ้าภรรยามีเวลาว่างก็อยากให้พาลูกมาหาที่บ้านแน่บ้าง แต่ช่วงนี้เธอก็มีงานของเธอที่ต้องรับผิดชอบอยู่ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงส่งผลต่อร่างกายของเอสเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบทางจิตใจอย่างลึกซึ้งด้วย การที่เขาไม่ได้เจอลูกเป็นเวลานานยิ่งทำให้ความคิดถึงลูกเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ด้วยความห่วงใยที่มีต่อลูกและภรรยา เขาจึงต้องยอมเสียสละและอดทน เพื่อให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุด แม้จะต้องแยกกันอยู่ในเวลานี้ก็ตาม